และนี่คือ ไอ ดี ที่ตึงและเทพมากๆในเกม Free Fire มีสกินท่าทางอเวลเจ็ดเกือบทุกสกิน ยังมีชุดที่แรและเทพมากๆอีกด้วย จะตึงและเท่ขนาดไหนไปรับชมกันเลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์เพื่อกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับผมกดกันหรือยังนะถ้ากดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจมากๆนะครับผมโอเคนะครับก็โค้ดนะครับผมจะอยู่ตัวประกาศนะครับนี่เผื่อใครยังไม่รู้นะครับอันนี้ผมก็กรอกโค้ดไปแล้วนะครับผมนี่ที่กรอกโค้ดนะผมกรอกได้เท่าไหร่ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นี่ก็กรอกไปสี่สิบเก้าบูทนะเพื่อนๆโอเคนะฮะอ่ะก็ Free Fire นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Free Fire เนี่ยเพื่อนๆอ่าก็อันนี้นะผมสกินหมัดนะครับผมนี่นี่ก็เป็นสกินอัพเวลนั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็เอาชุดนารูโตะนะครับผมนี่กล้ามทองนะฮะเน้นหญิงนะครับผมนี่หัวปลาวันนะฮะสักลาวานะครับผมนี่กางเกงนอนนะฮะแล้วก็ตัวนี้หมวก F นะครับผมนี่อ่าหัวค้างคาวนะครับผมของแรนะฮะ F แล็กนะครับผมปักธงใหม่นะแล้วก็นี่เป็นปักธงเก่าหรือว่าปักธงโจรสลัดนั่นเองนะครับอ่านี่ก็เป็น Roblox นะเพื่อนๆอ่ะนี่นะครับโอเคนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมผมก็จะมาลุยนะครับผมสกินอัพเวลเจ็ดนะเพื่อนๆโอเค อ่ะนี่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเป็นว่าผมไปเข้าจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันนะครับไว้ผมเข้าเกม Free Fire เดี๋ยวเราเจอกันหน้าตัวเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในหน้าตัวเกม Free Fire เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับผมอ่าก็นี่นะผมเป็นกล้ามทองนะครับผมแล้วก็มีแร็กนาร็อกด้วยนะเพื่อนๆนี่นะครับผมหัวขาวนะแล้วก็กางเกงนอนนะครับผมนี่สกินหมัดไฟนะเพื่อนๆนี่เลยนะครับผมโหเซตนี้คือแบบแลตึงจัดเลยท่านผู้ชมครับโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูท่าทางกันนะครับผมสกินเลเวลเจ็ดนี่ไงนะครับผมสกินเลเวลเจ็ดอันนี้คือปลดล็อก Booyah Pass ด้วยนะครับนี่อ่านี่สกินเลเวลเจ็ดเนาะ อ่านี่อันนี้ก็เป็นสกินเลเวลเจ็ดนะครับผมนี่ก็เป็นอัพเวลแปดนะเพื่อนๆอ่ะโอเคนะเดี๋ยวผมกดเลยแล้วกันนะครับผมไม่รีรอไม่ลีลานะอ่านี่เลยนะครับผมนี่เป็นสกินแมงป่องเนาะซองแดงนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะฮะอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นท่าฟาร์มาร์นะครับผมนี่เป็นสกินฟาร์มาร์นั่นเองนะฮะนี่เลยประมาณนี้เลยเพื่อนๆโอเคนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นทอมสันนะครับนี่ อ่านี่ก็คือเท่ทุกท่าท่านผู้ชมครับนี่คือคือเกมเขาทำดีนะนะครับผมเออสกินเลเวลเจ็ดก็ค่อนข้างที่จะเท่เกือบทุกท่าเลยแต่ก็มีบางท่าที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะไม่ชอบเหมือนกันนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็น Woodpecker นะครับผมนี่โอเคประมาณนี้นะแล้วก็ท่าสกานะครับผมที่เห็นกันบ่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ประมาณนี้เลยนะครับโอเค อ่ะนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับผมตัวนี้เป็นท่ากินขนมด้วยนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเอาเป็นว่าท่ากินขนมแล้วกันนะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็คือเป็นท่าที่ผมคิดว่าตึงนะนะครับผมสามารถแบบไปแอคได้เนาะไปเต้นได้นะครับผมเออนี่เป็นท่าวิ่งนินจานะครับผมนี่ท่าวิ่งนินจานะเพื่อนๆนี่เลยนะฮะแล้วก็นี้ท่าอะไรเนี่ย อ่าตัวนี้เป็นท่าอ่าโคโน่ปะท่านผู้ชมครับท่าโคโน่ ท่าอะไรท่าโคโน่อันนี้ผมแบบคือมันนานมากอะท่านผู้ชมครับท่านี้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นอ่าท่าสกินสีทองนะเพื่อนๆนี่ อาประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะอะแล้วก็ตัวนี้แหละท่าขำนะเออเป็นท่าขำเนาะนี่เลยนะฮะอ่าโอเคนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นท่าอะไรเนี่ยท่าทรชนนะเพื่อนๆนี่ท่าทรชนนะครับผมนี่เลย ประมาณนี้เลยนะครับผมอาเอาเรื่องนะโอเคนะครับผมนี่ประมาณนี้แล้วก็จะมีท่าแปลงร่างนารูโตะด้วยนะครับผมนี่เออร่างโหมดเซียนนะครับผมนี่แล้วก็ร่างโหมดจักระเก้าหางนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมอาโอเคนะก็โอเคประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่านะผมใครที่อยากให้ผมมารีวิวอีกนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็โค้ดใหม่ๆคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ